เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เขาสามมุกกัน
นี่เรากำลังจะเดินลงทะเลนะ
กินอะไร เมื่อกี้มันปีนกระเป๋าเหรอคุณจำทางเข้าได้ไหมตอนที่เราไปกับพ่อกับแม่อะ
เชียลิงเยอะปะ
ลิงเยอะมากป่ะระหว่างทางอะใช่ไหม ไปรถไฟหัวลำโพงค่ะ
พี่ไปไม่ทันแล้วแหละ
คนละยี่สิบสามบาทนะคะทุกคนปกติวิวฝั่งไหนสวยกว่ากันคะพี่ค่าเตียงห้าสิบบาทนี่เหรอคะเมื่อกี้อุ้ยฉลาม อุ้ยเราว่าลมมันแรงผิดปกติมากๆเลยอ่ะโฟนพายุเปล่าวะโอ้ทรายเข้าตา อารีวิวดิอุ้ยแต่ว่าได้
ห้าห้าสิบบาทรวม
ได้หมึกแบบเน้นๆเลยอ่ะ Film Yahoo ตอนนี้กำลังจะไป เช็คเอาท์ เช็คเอาท์ค่ะ
เรากำลังเรียกแกร็บนะครับ
ใช่เรารอแกร็บมารับที่นี่ เออคันนี้ใช่ไหม จอสอใช่ไหม
เราสอนหนึ่งครับ
โอเคมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่เขาสามมุกกัน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวสูงสุดของ
ของข่าวสามมุก
เขาสามมุก
ดูดิ
โอ้ยทะเลอ่ะสวยมากเลยอ่ะฝั่งนู้นเห็นเมืองด้วยเห็นปะ
ใช่มีคนเดินเล่นฝั่งโน้นเห็นเมืองเลย
เออ
ไม่ร่วง ตรงนี้สงบกว่าที่บางแสนเลยนะ
สงบมันเหมือนเห็นเมืองทั้งเมืองของทางด้านในนู้นเลยเนาะ เออนู่นลิงลิงอยู่ฝั่งนู้นเยอะมาก โอ้มันแย่งกันกินขนม เฮ้ตัวนี้โคตรเฟี้ยวนั่งกินสาหร่ายไม่สนใจ
อย่าอย่าเดินไปใกล้เฮ้ยเจ้าเจ้าป่ามาแล้ว
ไหนเจ้าป่าเจ้าป่านี่
เจ้าป่ามาแล้วเว้ย
มันจะโมโหมันจะโมโห เฮ้ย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  กินอะไร สวัสดี ไปดีกว่า
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวว่าเราว่าเราเดินเล่นถ่ายรูปตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราว่าเราจะไปคาเฟ่ชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้มันปีนกระเป๋าเหรอ
เออ
จริงว่า
เออ
มันมันขึ้นมาปีนกระเป๋าเราอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่มาแล้วไปดีกว่ากู
ไปละไปละไปดีกว่า ไม่ได้ถ่ายเลยได้ช็อตลิงเกาะกระเป๋า
มันจกหัวเรา เรารอรถอยู่นะครับทุกคนเราจะไปกันที่ที่ไหนวะ ที่ไหน บอกชื่อคาเฟ่สิ
Hidden Cafe
เย
Hidden Lab ตอนตอนนี้ทำไมคนขับไปจอดตรงนู้นเราต้องไปตรงนู้นแล้วเราต้องฝ่าดงลิงไปตรงนู้นนั่นน่ะ
่
มีลิงด้วย สวัสดีค่ะ ทุกคนจริงๆมันเดินมาก็ถึงแล้วทำไมเราไม่รู้ทำไมเราไม่ดูแมพ
เราไม่เราเราไม่ได้เปิดแบบดูแต่แรก
เฮ้ยโอเคเอาเถอะ
โชคร้ายไปหน่อย
ถึงแล้ว Hidden Lab
ลูกค้าคาเฟ่
อ๋อต้องแซงไปเสร็จก่อน
เอาลิ้นจี่โซดาหนึ่งแล้วก็น้ำผึ้งมะนาวโซดา
ได้ค่ะสองรายการนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
นี่เราสามารถเอาใบเสร็จที่สั่งอะมายื่นตรงนี้เพื่อที่จะลงไปด้านล่างได้
ครับ เนี่ยครับทุกคนมันมีที่ถ่ายสติกเกอร์ด้วย เท่าไหร่อ่ะ น่าจะหนึ่งร้อยบาท เรามีเยอะแล้วนี่นะครับทุกคนตรงนี้คือที่คนมาถ่ายรูปกันบ่อยๆ
ใช่นี่คือที่แบบว่า signature เว้ยติดหน้าต่างแล้วก็จะเห็นทะเลข้างนอก มีแบบห้องน้ำสีเหลืองด้วยเหรอ โหดูแนวที่ลงตัวดูด้านในดิ ดูแบบอะไรแบบเนี้ย
ดูแนว
เออแนวมากเลยอ่ะ ว้าว สวยมากใครมาที่เขาสามมุกบอกเลยต้องต้องแวะมาคาเฟ่นี้ <laughs> อืม น้ำก็อร่อย
โอ้นี่ตรงนี้ที่เขาชอบมาถ่ายกันนี่ตรงนี่ตรงบ่อนี่จะมีเชือกตรงนี้ให้ลงไป อ่า สบายใจ โอ้ถ่ายรูปตรงนั้นได้ด้วย
อุ๊ยนุ่ม <laughs> สบายอยู่นะ
สบายอยู่นั่นน่ะ มองเห็นทะเลอะเดี๋ยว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 ลองนอนให้ดูว่าเห็นยังไงอันนี้คือมุมมองบุคคลของคนดู เออ โคตรสบาย
อ๋อมีที่ล้างเท้าให้ด้วย
อ๋ออ๋อลงไปเจอทรายใช่ไหมล่ะนี่เรากำลังจะเดินลงทะเลนะ
โฟนรู้ป่ะจริงๆที่เนี่ยมีตำนานด้วย
เป็นไงบ้าง
ตำนานของเขาสามมุกใช่ไหม
ใช่
เมื่อก่อนอ่ะจะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าสามมุกแล้วเขาก็แบบว่าชอบมาดูแบบเด็กๆหรือว่าแบบว่าเพื่อนๆเล่นว่าวกันแถวชายหาดแล้วก็แบบทีเนี้ยมีอยู่มาวันหนึ่งอ่ะมันมีว่าวตัวหนึ่งบินมาแล้วก็มาตกที่หน้าหน้าของสามมุกเว้ยสามมุกก็เลยเอ๊ะอะไรวะก็เลยไปเก็บมาดูแล้วก็จะมีคนอีกคนหนึ่งชื่อว่าแสน โอเคแบตหมดนะคะคนเดี๋ยวจะเล่าต่อนะคะก็คือว่าพอแสนกับสามมุกอะมาเจอกันใช่ไหมก็เลยรักกันใช่ปะแล้วก็พากันมาที่ตรงหน้าผาของ ของเขาเขาแห่งนี้น่าจะตรงนี้แหละมั้ง
เออ
แล้วก็แบบว่าสาบานกันว่าเราจะรักกันแบบจนชั่วนิรันดรอะไรอย่างเงี้ยใครผิดคำสาบานอ่ะจะต้องมาโดดน้ำตายโดดหน้าผาตายตรงนั้นเลยเว้ยกำนันบ่ายกำนันบ่ายที่เป็นพ่อของแสนอ่ะรู้ใช่ไหมก็เลยไม่พอใจมากว่าแบบก็เลยแบบว่ากักขังบริเวณแล้วก็จับแสนอ่ะแต่งงานกับ อีกคนนึงเว้ยสาวมุก ก็มางานแต่งด้วยแล้วพอแสนเห็นอ่ะสาวมุกก็วิ่งหนีออกไปแล้วแสนก็วิ่งตามสาวมุกก็ มาอยู่ตรงหน้าผานั้นเว้ยแล้วก็กระโดดลงไปเลย
อ๋อกระโดด
แล้วแสนเห็นก็เลยว่านึกถึงคำสาบานที่สาบานด้วยกันอ่ะก็เลยโดดตามลงไปเว้ย
เออ
แต่พอทุกคนเห็นก็เลยแบบว่าเชี่ยทำไมกำนันทำแบบนี้วะอะไรเงี้ยสาปแช่งกำนันเต็มเลยเว้ยแต่ว่ากำนันก็เลยแบบว่าตั้งตั้งหน้าผาตรงนั้นอะว่าเขาสามมุก
อ๋อ
แล้วก็
อ่า
แล้วก็ตั้งชื่อทะเลที่ติดติดกันอะที่อยู่ใกล้ๆกันอะว่าทะเลบางแสนเพื่อจะให้เป็นแบบว่าอนุสรณ์ของแบบความรักของทั้งคู่
เย่
นี่คือตำนานเว้ยเกิดไปอ่านมาแบบว่าเชี่ยมีตำนานแบบนี้ด้วยอะแค่นั้นแหละนี่คือตำนานอ๋อใช่แล้วก็แบบว่า
เย่
เห็นเขาบอกว่าหลังจากนั้นอะชาวบ้านแถวเนี้ยตอนกลางคืนอะจะเห็นเหมือนแบบว่าผู้หญิงอะชอบมานั่งตรงแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยสร้างศาลเพื่อเป็นแบบว่าที่ประทับอะไรของ
สาวมุกสาวมุก
เออก็จะมีศาลอยู่บนเขาด้วยเออเนี่ยที่มาจบละไปอ่านตำนานมาแล้วก็อยากเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้เว้ยตอนนี้เรากำลังเดี๋ยวจะรอถ่ายรูปตรงนี้
ตรงนี้คนถ่ายเยอะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาร้านอาหารกินก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยเที่ยงสี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย
กลับรถไฟรอบบ่ายสาม บ่ายบ่ายสองต้องไปละบ่ายสองต้องกลับละ เราต้องส่งเชือก เอ้า
โอ้ย
โอเคเดี๋ยวเราจะไป กินข้าวที่ร้านอะไรนะ
วังมุก
เฮ้ยลิงเกาะรถ เชี่ยมันเกาะไปด้วยเลยอ่ะ ตรงนี้ลิงเยอะมากน่ากลัวมากพี่โฟนแต่เอาจริงป่ะโฟนจำทางเข้าได้ไหมตอนที่เราไปกับพ่อกับแม่อะทางเข้าตรง
เจอลิงเยอะปะ
ตรงตรงร้านวังมุกอะลิงเยอะมากป่ะระหว่างทางอะใช่ไหม
อะไรอะเราทำไงดีอะ
เออยังไงเนี่ย
เรียกแก๊ปเหรอ
เดี๋ยวเราเรียกแก๊ปอีกแล้วเหรอ
เราเรียกแก๊ปเพราะว่าเรากลัวลิงใช่ไหม
เราใจไม่กล้าพออีกละ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ อ๋อจริงๆมาตอนเย็นอะสวย
แต่ลงไปอีกหน่อยก็แหลมแท่นครับแต่มันก็จะติดกับทะเลเลยอย่างเงี้ย มันไม่ได้เหมือนแบบอยู่ข้างบนแบบนี้
อืม อันนี้จะเห็นเขาเห็นวิว
อ่าใช่ตอนนี้ก็ศาล
อ๋อศาลที่บอกว่าเป็นศาลของสามมุกหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่เจ้าแม่สามมุกอ่ะ
อ๋อเจ้าแม่สามมุกอยู่ตรงนี้
ใช่ศาลแม่สามมุกอยู่นี่
อีกแปดสิบเมตรใกล้ถึงจุดหมายของคุณแล้ว
ตรงนี้
แต่ตรงนาจาก็สวยนะครับ เคยไปเที่ยวยัง โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เจอแล้ว ร้านวังมุกใต
ลู่ลู่โหลิงลืมเลยเว้ย
ลิงลืมเลยโชคดีที่เราเรียกแก๊ปจริงๆ เขาบอกว่าเคยมีข่าวว่าลิงกัดด้วย
ลิงลิงดุ
ดีละเราเรียกแก๊ป <laughs> ลิงแรง
ลิงแรงลิงแรง
อันนี้แรง อันนี้นิสัยแรง เออ ไม่เป็นไรหรอก เออแบบ
นั่นไง
<laughs>
คนบอกแล้ว
แตนแตน ขอไข่จะหลุดแล้ว เอาเป็นห่อหมกปลาอินทรีสอง
เอาข้าวผัดปูจานเล็กหนึ่ง
ขอบต้มยำสักอันไหม
ไม่ที่พ่อเคยสั่ง ที่มีไข่ปลาเรียวกิว
ปลาเลยเลยต้มใช่ไหม
เอาเอาแบบนี้ไหม
เอาอันนี้
ต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลน้ำข้นค่ะ
เนี่ย
นี่คือข้าวผัดที่แท้จริง
ข้าวผัดเดี๋ยวลองลองชิม
เป็นไง
อืมข้าวผัดอ่ะ
ที่เนี่ยมีเชฟแบบประจำร้านเลย
ผัดของแท้
นี่คือห่อหมกลองแกะ มาแล้วพอดีเลย ต้มยำแบบเน้นๆ ปลาหมึกเน้นๆ
อันนี้คือของสดๆทั้งนั้นนะเขากำลังไปจับมาเมื่อกี้มั้ง
นี่ห่อหมก
โอ้ปลาอินทรีนะจ๊ะ
ห่อหมกปลาอินทรีลองชิมห่อหมก อืมปลาอินทรี อร่อย ไม่ทราบข้าวมาแล้ว โอ้ยจะกินหมดไหมเนี่ย
เออมีข้าวผัดด้วยนะ อันนี้ก็ชุดใหญ่ <laughs> เราขอกินก่อนนะครับทุกคน สาม
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วอยากจะแนะนำมากว่าร้านอาหารนี้
โอ้
ดูดีแต่ระวังลิงด้วย <laughs> ลิงค่ะลิงเยอะ
ลิงเยอะนะ
นี่เรากำลังจะไปที่สถานีรถไฟนะคะ เพื่อที่จะกลับกันแล้ว
เดี๋ยวแก๊ปเขาจะบอกจะถึงแล้วเนี่ยตกลงวะ
แกบอกจะถึงแล้ว ใช่ พี่พี่เขาน่ารักมาก
เขาพูดเก่งมาก
เขาพูดเก่ง ถึงแล้วสถานีรถไฟ
บ้าน
กลับบ้านแล้ว โอเค
บ้านเนี่ย
กลับบ้าน
เราได้ตั๋วสองใบ
คนละเท่าไหร่
คนละยี่สิบสามบาท
ขอยี่สิบสามบาท ตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือทั้งหมดทริปชลบุรีบางแสนนะคะ
อู้
ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ดูคลิปอื่นๆได้ตรงนี้
ในคลิปอื่นตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นให้เนาะ
เออ
เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ทุกคนก็เจอกันคลิปหน้าว่าจะไปไหนอีกก็รอติดตามกันได้ บ๊ายบาย
คลิปหน้าสนุกชัวร์
คลิปหน้าสนุกชัวร์
ว้าว